เพื่อนๆนี่ ยืนรอเลยจ้ะ นิ่มๆจ้ะ เห็นเห็ดเหลือง มีดอกเดียวนี่จ้า นี่เห็ดมันปู ของอร่อย เราเหมือนเราเห็นนะจ๊ะนี่มันเหลือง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  คือเห็ดมันปูเลยจ้ะใช่เลยจ้ะ นี่ทุกคน ใช่เลย เกือบเสียแล้วจ้ะ น้ำไอ้นี่เต็มเลย นี่จ้ะ นี่อีกดอกจ้ะ นี่ดอกหนึ่งหรือสองดอกอะไรนี่แหละ <laughs> หาแอบหาความอบอุ่น เย็นเกินเขาก็อยู่ยากจ้ะ ดอกหนึ่ง แต่เป็นเห็ดดอก ใหญ่ มีอีกไหมนี่ กลัวจังเลยกลัวเก็บอยู่แล้วน้องกวางมายืนมองหน้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราเคยเก็บแล้วกวางมายืนมองหน้าเราด้วยนะ แต่ว่านานแล้วตอนเรามาใหม่ๆเราก้มหน้าก้มตาเก็บอยู่เลย เหลืองๆอ่ะเพื่อนๆต้องเดินไปใกล้ๆแล้วจ้ะ ต้องใช่เขาแน่ๆเลย เขาจะเหลืองไม่เหมือนใครจ้ะนี่ไงใช่เลยดอกเบลอเลยจ้ะทุกคน ไอ้ดีใจจังเลย นี่จ้า เพื่อนๆงาม เห็ดเหลือง อุ้ยงามจริงๆเลยทุกคน ดอกนี้ อู้งามสมบูรณ์ perfect เพื่อนๆดูดิ งามงามงามชมความงามกันเลยจ้ะ งามมากเลยจ้ะดอกนี้ งามที่สุดเลย มาค่ะเราไม่เอาขาเข้าไป งามมากเลยดอกนี้ เจอเห็ดเหลืองจ้า ดอกหนึ่งก็ดีใจแล้วเพื่อนๆ ชัดดีจ้ะตรงนี้ นี่ แป๊บเดียวเราได้เห็ดเหลืองเยอะเลย เกือบครึ่งโลละ แถวนี้มีเห็ด ขาเหลืองด้วยจ้ะ พาเพื่อนๆเก็บก่อน มีไม่เยอะจ้ะ แต่ว่าดอกโอ้โห นี่จ้ะ นี่อีกดอก มันยังเล็กก็เยอะอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ตรงนี้มาตรงนี้มา เดินมาเรื่อยๆนะคะ งามเลยจ้ะ นี่จ้ะ ขายาว นี่จ้ะ งามเลยจ้ะ ใกล้ๆที่วางกระป๋องนี่ <laughs> อุ้ยหักเลย <laughs> ดูดิ โดนหน่อยก็หักเลย เราเอากระป๋องมาพวกนี้แหละ เราจะเอาแบบวางหน้ารถไป หรือว่าเวลาเราถือเดินเงี้ยมันจะไม่หักจ้ะ ผึ้งทรายเพื่อนๆเยอะเลย นี่นี่ นี่นะ นู่นอีก เดี๋ยวเก็บเลยเก็บเลย อร่อยอร่อย เห็ดผึ้งทรายจ้ะ เดี๋ยวดูก่อนอันนี้ดีไหม เดี๋ยวเก็บมารวมๆกันก่อนนะ นี่เลย นี่เลยจ้า เห็ดผึ้งทราย ป่ากว้างมากเลยจ้ะ เนี่ยหลงเข้ามาในนี้แล้วเรา <laughs> นี่จ้าทุกคน อุ๊ย อร่อยจ้ะ มาเพื่อนๆ เอาดอกเล็กนะ ดอกใหญ่นี้ตัวกินแล้ว อุ้ยมันอร่อยนะ มีตัวกินนะ ดูดิเพื่อนๆเนาะ เขากินหมดแล้วอะ นี่จ้ะดอก เล็กๆ นี่ใช้ได้อยู่ ดูดอกนี้สิ มีเห็ดทัดเยอะอยู่นะ นี่เพื่อนๆ ได้หลายดอกอยู่ นี่จ้ะ เดี๋ยวไปหมดเลย ไม่เสียไม่เสีย นี่ ตรงนี้สองดอก นี่จ้ะ โอ้ยอันนี้เสียแล้ว อันนี้ยัง นี่ใช้ได้อยู่ อร่อยค่ะ อร่อย มีอีกไหม น่าจะมีนะ แต่ว่ามันไปอีกทางหนึ่งเดี๋ยวเอาตามนี้ก่อน นี่จ้า